เดี๋ยวเชิญ ท่านประหลัดครับนะครับขออนุญาตครับ และหมายเลขที่ท่านประหลัดจับได้นะครับเป็นหมายเลข0
0079 ค่ะ อยู่ไหมคะ 0079 อยู่โอ้
โอเค
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เชิญเลยครับ0079เชิญครับ เชิญหมายเลข0079นะครับ
โอ้ยเป็นน้องผู้หญิงหมูเด้ง ต้องให้เต้นหมูเด้งขึ้นมาด้วยไหมคะ เต้นหมูเด้งด้วยลูกเต้นหมูเด้งได้ไหมคะ ไหวไหมคะทีมงานเดี๋ยวขออนุญาตทีมงานช่วยน้องอุ้มหมูเด้งหน่อยนะคะ รางวัลที่สองนะคะเป็นรถมอเตอร์ไฟฟ้าโอ้
รถมอเตอร์ไฟฟ้าโอ้โห
ย รางวัลนี้เป็นยังไงบ้าง อ๋อต้องทำใบขับขี่ก่อน
เพราะ ท่านผู้ว่าต้องมีใบขับขี่ก่อนนะครับ ขับได้เฉพาะในพิพิธภัณฑ์เด็กเท่านั้นนะครับขับทัวร์ได้เลย
ค่ะ
และน้องผู้โชคดีที่ได้รับรถมอเตอร์ไฟฟ้าครับต้องขอแสดงความยินดีกับหมายเลข0009น้องปานาครับนี่อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะ อุ้ยอยู่ตรงนี้เลย
โอ้ โอเคแสดงความยินดีกับ
ขับให้น้องนั่งลงไปเลย ให้น้องวางให้น้องนั่งได้เลยค่ะขับไปเลยไหมลูก ไม่ขับ ยินดีด้วยนะคะ คุณแม่บอกจะกลับยังไง โอ้
นี่
ขัด เดี๋ยวถ้าเผื่อน้องอยากได้คันเล็กเดี๋ยวเราให้แลกดีไหมคะวันนี้ตามใจเด็กทุกอย่างเลยเดี๋ยวเผื่อเด็กโตได้หมายเลขที่เป็นผู้โชคเด็กน้องผู้โชคดีได้แก่หมายเลข0042ค่ะ อ
0042ครับ
ยู่ไหมคะ0042อยู่ไหมคะ0042ครั้งที่หนึ่ง0042ครั้งที่สอง0042ครั้งที่สามค่ะขออนุญาต ให้คุณพ่อคุณแม่ขี่ น้องซ้อนท้าย
และหมายเลขถัดไปครับที่ได้รับจักรยาน
ได้แก่หมายเลข0544ค่ะ อยู่ไหมคะ0544 อยู่ไหมคะ 0544 ครั้งที่ 1 ค่ะ 0544 ครั้งที่ 2 0544 ครั้งที่ 3 ค่ะเดี๋ยวน้อง
ถือว่าไม่อยู่นะครับ
ไม่อยู่นะเดี๋ยวรางวัลเบอร์ต่อไปน้องๆช่วยพี่ตานับด้วยนะ หมายเลขต่อไป หมายเลข1030ค่ะ1030อยู่ไหมคะ
น้องๆช่วยกันนับพร้อมกัน1030ครั้งที่
ครั้งที่
1 1030 ครั้งที่
1030 ครั้งที่
2
1030ครั้งที่
ไม่อยู่
ไม่อยู่
นะครับ
นะน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะมายื่นแล้วแล้วอาจจะไปเล่นข้างในแล้วไม่ได้ยินนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใส่กลับไปใหม่เผื่อน้องจะได้มีโอกาสนะคะหมายเลขต่อไปค่ะหมายเลข
0524ครับ0524หมายเลข0524นับครั้งที่1 0524นับครั้งที่2 0524นับครั้งที่3ถือว่าไม่อยู่นะครับ
ไม่อยากได้จักรยานคันใหญ่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ถ้าน้องอยากได้คันเล็กนะคะ ตามใจน้องทุกอย่างวันนี้นะคะอยากได้คันไหนบอกเลยนะคะ หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลข
และน้องผู้โชคดีหมายเลข0401ครับ0401 0401นับครั้งที่โอเค
อยู่ค่ะอยู่ แล้วมาแล้วคุณพ่ออุ้มมาแล้ว
มาแล้วโอ้ ย
คุณพ่อขึ้นมาได้เลยนะคะ
เจอผู้ปกครองขึ้นมา
สงสัยจะต้องให้คุณพ่อขี่แล้วก็น้องซ้อนจริงๆแล้วค่ะเพราะว่าน้องยังเล็กนะ
ได้เลยครับ
อ๋อน้องเด็กโตได้ มาเป็นครอบครัวเลย ยินดีด้วยนะคะ
นี้มีของให้น้องตัวน้อยด้วยนะครับโอเค
มีแถมด้ว ย ถ่ายภาพก่อนนะคะ
น่ารักมากครับน่ารักมาก
ยังเหลืออีกหนึ่งรางวัลค่ะเป็นรางวัลรถดุกดิก
คันใหญ่ผ่านไปรอบนี้เราแจกคันเล็กสำหรับเด็กเล็กกันครับสำหรับเด็กเล็กนะครับ ขออนุญาต และผู้โชคดีที่ได้รถจักรยานคันเล็กครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 0855 0855
อยู่ไหมคะ 0855 ยกมือค่ะ อยู่ไหมคะ 0855 ครั้งที่ 1 ช่วยกันนับนะ 0855 ครั้งที่
2
0855 ครั้งที่
3 ไม่อยู่นะครับ และน้องผู้โชคดีหมายเลขถัดไปครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องหมายเลข 0223 ครับ 0223 เย้เรียนเชิญคุณน้องและคุณแม่นะครับเรียนเชิญด้านบนเวทีได้เลยครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
หมายเลข 0223 เรียนเชิญได้เลยคร
เดินมาเลยค่ะ เดินมาเลย
ับ มาเลยครับแสดงความยินดีกับรถจักรยานยนต์ <laughs> ไม่ใช่รถจักรยานรถจักรยาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ รถจักรยาน
เอารถมอเตอร์มารวมกันแล้วครับ
รถจักรยานดุกดิก ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าดุกดิก เพราะเขามีล้อข้างๆ
อ๋อมีล้อข้างๆเป็นดุ๊กดิ๊ก
เวลาจะขี่มันจะยกเยก
สายไปสายมา
ใช่แล้วนะคะ ด้านบนเวทีได้เลยค่ะ และเดี๋ยวน้องๆที่อยู่ด้านหน้าเวทีอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราจะมีตุ๊กตาไปแจกด้านล่างถึง 200 ตัวด้วยกัน ช่วยน้องหน่อย
ทีมงานฝากช่วยยกน้องหน่อยครับ
เดี๋ยวให้พี่ยกไปให้นะคะ นะคะ
ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับ